มามาค่ะ
วันนี้มีเพื่อนมากินข้าวที่ที่บ้านค่ะ
พร้อมแล้ว
คุณสามีไม่อยู่นะคะ มีเพื่อนแนน พี่ตุ้มสุดสวย เจ๊ขำเจ้าประจำ
เฮ้ย
อาหารวันนี้ก็จะมี อันนี้อะไรพี่ตุ้มพี่ตุ้มบอกสิ
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
ทำยังไงคะหมกดอกไม้เอาสั้นๆ
ก็หมกหมกหม้ออ่ะ แต่บ้านเราจะใส่ใบตองใช่ไหม แต่นี้ใส่หม้อเอา
เออ
เพราะที่นี่ไม่มีใบตองนะ
โอเค อันนี้เจ๊ขำนะคะ
อืม
เตรียมผักอันนี้ไส้กรอกอีสาน
อืม อืม
อันนี้คืออะไรนะพี่ตุ้ม
อันนี้เหรอปลานิลปลานิลนึ่ง แล้วก็ราดน้ำจิ้ม
เอาน้ำจิ้มทำยังไงคะน้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้มก็
แซ่บๆค่ะแซ่บ
ก็แค่พริกกระเทียมแล้วก็ซีฟู้ดอ่ะใส่มะนาวไปปรุงรสตามใจชอบนะคะ
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มอะไรเงี้ยอืม
แล้วก็ อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอะไรนะพี่ตุ้มลวกจิ้ม
แบบลวกจิ้มลวกจิ้มนี่มีน้ำจิ้มนี่ค่ะ
น้ำจิ้มสวยๆ
อืม
แล้วก็ข้าวเหนียว นี่ค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะอ้าวกินได้ค่ะ
พร้อมมากเลยค่ะ
นี่เครื่องดื่มเราโม
อร่อย
ๆหอมมาก
ฮิโต้นะคะ
แต่ตอนนี้หมดแล้ว ต้องได้ชงใหม่ละ
โอ้ยมือชงมือชง เอาเวสก็ค่ะเสือกินเสร็จแล้วก็เมาท์มอยกันนิดนึงนะคะ ถ่ายรูปเล่นกัน ชิลๆสวยๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เย็นนี้สนุกมากอิ่มอร่อยมาก เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คนไทยในกรีนแลนด์ค่ะ